อัญญาโกณฑัญญะเนี่ย อายุ35 ปี ตั้งชื่อว่าสิทธัตถะแปลว่าผู้ยังปรารถนาให้สำเร็จ แล้วพราหมณ์7 คนหรือ8 คนเนี่ย ยก บอกว่าจะต้อง2 นิ้วไม่ใช่ขอดิโปนะก็คือว่า <laughs> คือถ้าออกบวชเนี่ยจะเป็น ศาสดาเอกของโลกครับแต่ว่าถ้าเป็น อยู่อันเนี้ย จะยกเป็นเจ้าจักรพรรดิ ทีนี้พอ พระเจ้าสุโธทนะเนี่ยอยากจะให้ลูกนะครับ เป็นเจ้าจักรพรรดิ แต่ว่าพระพุทธเจ้าบอกว่า มันจะสับสนนะอาตมาเนี่ยมัน พูดไปเรื่อยอยู่ คือพระพุทธเจ้าบอกว่าเจ้าจักรพรรดิยังสู้พระโสดาบันไม่ได้ อันนี้คือพระพุทธเจ้าว่านะแต่ว่าพระเจ้าสุโธทนะ อยากจะให้ลูกเนี่ยอยู่เป็นเจ้าจักรพรรดิ จึงสร้างพระราชวัง3 ฤดู อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอาตมาลง YouTube ไป อาตมาเขียนบอกว่านี่คือพระราชวัง3 ฤดู โยมงงวะ งงวะ มันตรงไหน มันอาตมาบอกว่าที่บริเวณนี้เป็นที่สร้างพระราชวัง3 ฤดู แต่คนไปดูบอก งงวะ งงวะ3 ฤดูตรงไหน
มีจำลองมาเปล่าฮะ
มันก็คงใหญ่กว่านี้โยมแต่ว่านี่ก็คือพื้นที่บริเวณนี้ ไม่ใช่เป็นแบบนี้แต่ยิ่งใหญ่กว่านี้ แต่มันเป็นบริเวณนี้ <laughs> เข้าใจนะแต่ว่าคนฟังคนดูเขางงว่ะ งงว่ะ อุตส่าห์เรา ถ่ายทอดมาให้ฟัง <laughs> มันก็ยังมาแย่เราอยู่ <laughs> เป็นตะช่างไร อันนั้นเนี่ย พระองค์ก็อยู่เนี่ยเท่าไหร่ครับ ตั้งแต่อายุ จนอายุ29 ปีด้วย5 วันตั้งชื่อเห็นไหม7 วันมารดาสวรรคต16 ปีแต่งงานโดม ปีแต่งงาน29 ปี มีลูกคนเดียว งงไหม อยู่ต้อง20 กว่าปีนะตั้งแต่เท่าไหร่เนี่ย ครับ
ไม่มีหมอไม่มี
15 ปี 15 ปีมีลูกคนหนึ่ง วันที่ออกไปนะครับโยมที่ออกไปเนี่ย คุณเขากำลังมา เสร็จแล้วเนี่ย พอมาแล้วเนี่ยโยม งงไปมันไม่ใช่ <laughs> พอที่ แต่งงานออกบวชนะ35 ปีสำเร็จอรหันต์แต่ว่าอยู่เนี่ย พระเจ้าสุโธทนะไม่ให้เจ้าชายสิทธัตถะออกไปไหน เห็นว่าอย่างนั้นนะตามพระไตรปิฎกว่าไว้ เพราะไม่อยากจะให้ลูกเนี่ยไปเห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย ไม่อยากจะไปเห็นคนแก่อยากให้ลูกเนี่ยเพลิดเพลิน จึงมี ดนตรี เสียดายแต่มาเกิดไม่ทันอ่ะไม่รู้โปงลางสะออนหรือเปล่าไม่ใช่นะแต่ว่ามันก็เป็นดนตรีนะ <laughs> ก็จะบันเทิงนะโยม พ่อนี่แบบโอ้โห เรียกว่าดูแลลูก29 ปีนะโยมไม่ให้ออกไปไหนเลยนะ สุดยอดไหม แต่ว่าวันนั้นก็คือวันเพ็ญ พระเจ้าสุโธทนะ พระเจ้าไอ้สิทธัตถะเนี่ย ออกไปครับออกไป พอออกไปแล้วเนี่ย ก็จึงได้ เนี่ยบัดหนึ่งเราจะจบแล้วเขายังเพิ่งมา มันดีอย่างนี้เองบัดหนึ่ง เหมือนว่าเนี่ยเรานั่งสมาธิเป็นชั่วโมงเขาได้นั่ง1 นาทีดูดิ สะใจ บุญไหม เราได้นั่ง1 ชั่วโมงน้ำวันเนี่ย
บุญมี
บุญมี แต่นั้นเนี่ย ที่ตรงนี้นะครับพระเจ้าพอออกไปเนี่ยไปเห็นเทวทูตทั้งสี่คือ คนแก่ คนเจ็บคนตายและสมณะ จึงเห็นเทวทูตทั้งสี่จึงเอาสมณะมา พอกลับมาถึงประตูเมืองเขาบอกว่าลูกชายเกิด จึงอุทานครับ โอ้บ่วงเกิดขึ้นก็คือลาหุลัง ลาหุนนะครับลาหุลังลาหุลังอ่ะเอ้ยไม่ใช่ฮาหุลังนี่ <laughs> คือบ่วงเกิดขึ้นแล้วครับบ่วงเกิดขึ้นแล้ว กลางคืนมานะครับ ประมาณ 4-5 ทุ่มเนี่ยออกบวชเลยครับ ออกบวชนู่นประตูที่ออกบวชนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนั้นนะครับ บางคนอาตมาบอกให้ไปเหยียบตรงประตูตรงนั้นนะไม่กล้าเหยียบ กลัวออกบวช <laughs> อะไรกระดอกกระเดี้ย บอกว่า เชื่อฟังภรรยาเหมือนกับไอ้พระนันทะนะโยมเชื่อฟังภรรยากลับมานะ <laughs> นางรออยู่นะจ๊ะ อันนั้นก็ถือว่า ตรงนี้เป็นที่ออกบวชอันนั้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณ สามฤดูครับ